ทำเล็บทำเล็บทำเล็บ อันนี้มันอุปกรณ์ยังไม่ครบ
มีอีกไหม
สีชมพูที่ให้ผมได้สีฟ้าหมด
หนูชอบนะสีชมพูของผู้หญิงอะ แต่มันคือของใคร
ของพี่หอม
อยากลองทำ
พี่หอมสั่งมาดูลองได้ไหม ลอง ไม่ได้ โอเค โอเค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 
แล้วอันนี้มันคืออะไร
เครื่องอบเล็บ
เนี่ยเรามาลองแกะ
ยังไม่ลองยังไม่ลอง
พี่หอมลองแกะดูสิ ทาลิปหน่อยนะ
ไม่ใช่จะหมดแล้ว
มาลอง ต้องอบเล็บทาลิป พี่หอมลองแกะไอ้เครื่องอบเล็บดู
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่อยากลอง
ขอลองทาลิปนะ
ไม่จะหมดแล้ว
ทาอันเดียว
ฉันปักตะกร้าให้แล้วเธอไปให้แม่แตนเธอซื้อให้สีฉันอุตส่าห์ขายคลิปปักตะกร้าให้แล้วว่าไปให้แม่แตนเธอซื้อให้เลย เออ ไปเลยเธอแม่แตนเธอมาถึงบอกแม่แตนซื้อลิปแบบพี่หอมให้หน่อยในช่อง TikTok พี่หอมเธอไปบอกแม่แตนอย่างนี้เลยอย่ามาแย่งของฉันมันจะหมดแล้ว ฉันไว้รีวิว หนูปักตะกร้าใน TikTok แล้วของช่องเราไปแล้ว มันจะหมดแล้วให้ทานิดเดียว
ไม่ทาแล้ว
เออไม่ต้องทาดีแล้วเปลือง ให้แม่แตนซื้อให้นะ <laughs> ดีใจจังเลย
ขอดูเอื้องอบเล็บหน่อยนะ วิ ทำไมมันเล็กจังเลยอ่ะ
เอามันเล็กแต่มันใช้ได้
เหรอ
เออ
อ๋อ รู้แล้ว ที่หนูไปโรงพยาบาลเขามีอบเล็บอันใหญ่ไง
ก็อันนี้ฉันอันเล็กเพราะว่าฉันเอามาทำเองที่บ้าน เนี่ยแล้วเราก็อบเล็บได้อย่างเงี้ย
ไหนคะลองแตะ
เลิศอ่ะ ยังไม่ได้เสียบไฟ เลิศเลิศอ่ะ
เขามีสายไฟมาให้ไหมเหมือนกันดูดิ
ไม่มี
มีสีฝั่งเดียวใช่ไหม แต่ที่มันใหญ่มันเริ่มมามันจะมีไฟ มันต้องอบให้มันนานๆแล้วตรงนี้คืออะไรและก็อันนี้กับอันนี้
ใช่ กาวมัน
มันไม่มีทาเล็บเหรอ
ไม่มีอันนี้พี่หอมซื้อมาแบบว่าอุปกรณ์ทำเฉยๆพี่หอมจะทำลองทำค่อยๆลอง
หนูอยากทำอ่ะ
สักพักพี่หอมก็จะซื้อเล็บปลอมสี อะไรมาเรื่อยๆอันนี้พี่หอมเพิ่งเริ่มใช
แล้วก็ทาเลยทาให้มัน่ สวยๆแล้วก็อบ
อันนี้พี่หอมเพิ่งเริ่มเอง
แต่เขาไม่มีอะไรให้ เขาไม่มีอะไรให้อบ เรามีแค่นี้เรามีเครื่องอบเล็บลิป